สวัสดีเช้าวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ วันนี้เวลา 8:35 น.ครับ ฟังการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำแล้วก็คู่สกุลเงินกันนะครับ ทองคำวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมามีการกดตัวลงนะครับ มาทดสอบ ในกรอบราคา 2886 กับ 2876 ในกรอบนี้นะครับ มีการลดตัวลงมาทั้งหมด ของวันศุกร์อยู่ที่ประมาณ 6,300 จุดครับ มาเทสที่กรอบราคานี้นะครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นไปในเช้านี้ ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมามีการประกาศตัวเลขนะครับ Core Retail Sale หรือดัชนีการขายปลีกพื้นฐาน ตัวเลขออกมานะครับเป็นติดลบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยข่าวเนี่ยไม่เป็นผลดีกับดอลลาร์สหรัฐนะ เพราะว่ามีการติดลบอยู่นะครับ ทีนี้ สิ่งที่ น่ากลัวสำหรับเทรดเดอร์ในช่วงนี้นะครับ ก็คือข่าวนอกตาราง หรือมีการแทรกแซง ข่าวนอกตารางขึ้นมานะครับ จาก หลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือ เกี่ยวกับการประกาศหยุดยิงนะครับ ในสภาวะของสงครามต่างๆ ก็มีผลกับทองคำเช่นเดียวกันนะครับ ในวันศุกร์ที่ผ่านมามีการกดตัวลงไปนะ กดตัวลงไปที่ ราคาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ในแต่ละวีคอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราเห็นนะครับว่ามีการยกตัวขึ้นไฮทำโล นะครับขึ้นไฮในวันศุกร์ ในวันพฤหัสหรือวันศุกร์ช่วงท้ายตาราง ถ้าเกิดว่า ทิศทางแนวโน้มของกราฟเนี่ย นะครับไปในทิศทางขาขึ้นเขาก็จะมีโอกาสกดตัวลงมาเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือ ในการดูคลื่นของ Time Frame 4 ชั่วโมง สำหรับ period ของช่วงเวลา ในรอบสัปดาห์ในแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็ อย่างที่บอกโค้ชแจ็คกี้ได้บอกไว้ว่าระมัดระวังในการเทรดในช่วงของวันพฤหัสกับวันศุกร์นะ ถ้าเทรนมีการยกตัวขึ้น นะครับ แล้วก็ วันพฤหัสวันศุกร์อาจจะมีการกดตัวลงมานะครับ ก็คือในแต่ละวัน ของสัปดาห์ก็ต้องมีการวางแผนการเทรดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาดูในวันนี้กันสำหรับ ข่าวสำหรับสัปดาห์นี้นะสัปดาห์นี้ วันนี้เป็นวันหยุดของแคนาดานะครับ JPY เมื่อเช้าครับมีการประกาศ GDP นะครับไตรมาสที่ 4 ตัวเลขออกมาเป็นสีเขียวนะสีเขียว ซึ่งเราก็จะเห็นว่า JPY นะครับ JPY มีการ ยกตัวขึ้นแข็งค่านิดหน่อยนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือทางฝั่งของนิวซีแลนด์และออสเตรเลียเนี่ยมีการแข็งค่ากดดันทำให้ดอลลาร์สหรัฐนะครับมีการอ่อนค่าในช่วงเช้านี้นะครับแต่กราฟ ยกตัวขึ้นไปเพื่อ ไปปิด gap นะครับที่มีการทิ้งตัวลงมา มีโอกาสที่จะยกตัวขึ้นไปถึงกรอบนี้เลย นะครับในโซนของ 2914 แล้วก็2904 นะครับกรอบนี้1,000 จุดนะครับอาจจะมีการขึ้นไป test นะครับแล้วก็มีการเลือกทางอีกครั้งหนึ่งว่าจะทะลุกรอบนี้ขึ้นไปไหมหรือ test แล้วลงต่อตาม แรงกดดันของ แท่ง imbalance 2แท่งนี้นะครับ imbalance ก็คือแท่งนี้ ซึ่ง โมเมนตัมของขา sell นะครับในวันศุกร์ยังกดดันเช้านี้ของ ราคาทองคำอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกรอบนะครับ2914แล้วก็2904เป็นอีกหนึ่งกรอบที่ ราคามีโอกาสขึ้นไป test ได้ขึ้นอยู่ว่าเขาจะขึ้นไป นะครับ break out ทะลุขึ้นไป ต่อหรือไม่หรือถ้าเขาหดตัวลงมาครับรอ ให้ทะลุ2876 ก่อน นะครับมีโอกาสยกตัวแล้วก็ลงมาอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปทะลุนะครับมีโอกาสย่อตัวเข้ามาในโซนแล้วก็ยกตัวขึ้นไปต่อตีกรอบกว้างๆไว้สำหรับเช้าวันจันทร์นะครับเพราะว่าเป็นต้นสัปดาห์ เช้านี้นะครับตลาดทางยุโรปแล้วก็อเมริกายังไม่ได้ มีอิทธิพลกับราคาของทองคำนะครับเพราะนั้น อิทธิพลเช้านี้เนี่ยส่งผลจาก ช่วง วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็เลยทำให้มีการยกตัวขึ้นไปนะครับเพื่อปรับฐาน จะมีโอกาสลงไหมก็ ขึ้นอยู่กับ CSM ของ UnicornPanel ครับว่าเขาจะมีการแข็งค่าหรืออ่อนค่ามีการ กดดัน ราคาทองคำลงมาต่อได้ไหมนะครับของในส่วนของ Indicator UnicornPanel ครับ ส่วนวันอังคารนะครับวันอังคารออสเตรเลียตอนช่วงเช้าครับก็มีการประกาศเกี่ยวกับดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะครับ GBP ช่วงบ่าย2โมงนะครับบ่าย2นะครับ GBP EUR แล้วก็มีแคนาดาครับ ประกอบ มีการประกาศ Core CPI นะของแคนาดาครับ US ดอลลาร์ของวันอังคารยังไม่มีข่าวตัวเลขอะไรประกาศนะครับเพราะว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการประกาศทั้ง Non Farm ทั้ง Core CPI ของสหรัฐอเมริกาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวันพุธนะครับวันพุธช่วงตีหนึ่งกว่าๆประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่มีการยืนยันนะครับช่วงตีหนึ่งของ วันพุธก็คือคืนของวันอังคาร ก็จะมีการแถลงการจากธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันครับ GBP ครับในช่วงของวันพุธ ดอลลาร์สหรัฐก็ยังไม่มี ข่าว3ดาวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงกลางคืนนะครับอังคารกลางคืนตอนตี 2ก็จะมี รายงานการประชุมของ FOMC นะครับธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับ วันอังคารวันพุธข่าวมาดึกนะ ก็ ระมัดระวังในการเทรดกันด้วยนะครับ วัน พฤหัสครับพฤหัสก็จะเป็นช่วง สองทุ่มครึ่ง ครับ การยื่น สวัสดิการการว่างงานครั้งแรกแล้วก็มีดัชนีการผลิตของธนาคารกลาง รัฐฟิลาเดลเฟีย ส่วนวันศุกร์ครับ วันศุกร์ ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อครับ Core PMI ข่าววันศุกร์น่าสนใจนะครับอาจจะมีความผันผวนในช่วงวันศุกร์นะ ช่วงวันจันทร์อังคารพุธ ยังสามารถเทรดในช่วงเช้าได้นะครับแต่ ถ้าเกิดว่ามีออเดอร์คงค้างก็พยายามจัดการกับออเดอร์ของท่านด้วยนะครับเพราะว่ามีแถลงข่าว ในช่วงดึกของวันอังคารกับวันพุธครับแล้วก็มีข่าวแรงๆอีกทีนึงก็คือ Core PMI นะครับในวันศุกร์ สามทุ่มสี่สิบห้า นี่คือเกี่ยวกับ ข่าวสารของ ปฏิทินเศรษฐกิจที่มีผลกระทบกับทาง ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือคู่สกุลเงินนะอันนี้ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่จำเป็นของเทรดเดอร์ที่จำเป็นจะต้องรู้ช่วงเวลาที่มีความผันผวนจะได้บริหารจัดการออเดอร์ของท่านครับ ทองคำอยู่ในกรอบบนนะครับ2914แล้วก็2904นะครับส่วนกรอบล่าง2886กับ2876นะครับดูว่าเขาจะไปในทิศทางไหน ส่วน สกุลเงิน นะเรามาดูสกุลเงินครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็น sideway นะครับ ออสเตรเลียเป็น sideway up นะครับ ส่วน แคนาดานะครับก็ยังเป็น sideway อยู่EUR เข้ามาโซน sideway ครับ EUR เข้ามาโซน sideway นะครับ แต่อิทธิพลโดยส่วนใหญ่แนวโน้มขาลงก็ยังมีทิศทางนะครับ อาจจะมีการยกตัวขึ้นมา แต่ว่าในเทรนขาลงนะ ก็อาจจะมีการปรับ แล้วก็ต้องดูครับ เพราะว่าผลกระทบของทางข่าวของปอนด์ อังกฤษแล้วก็ EUR เนี่ยมีผลเกี่ยวเนื่องใกล้เคียงกันนะครับ ส่วน GBP ก็ยกตัวขึ้นมาเป็นกรอบ sideway ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ ยังไปในทิศทางขาลงนะครับ จาก indicator ใน UnicornDashboard ในส่วนของ D% C Fibo Day นะครับ ก็ยืนยันว่า ยังอยู่ในโซนขาลงนะครับสำหรับ EUR กับ GBP ส่วนนิวซีแลนด์ครับยกตัวขึ้นมานะครับ เป็นกรอบสีเขียว ซึ่งเป็น uptrend ซ้ำส่วนใหญ่นะครับ USD นะครับเป็น downtrend นะครับเป็น downtrend มีการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ก็ ทำให้เราสามารถประเมินสถานการณ์คร่าวๆนะครับของสกุลเงินได้ ซึ่งในส่วนของ UnicornDashboard ถ้าเกิดว่าเราใช้ Indicator นะครับมาเป็น Indicator Signal เนี่ยเขาจะส่งสัญญาณ ในการเข้าสัญญาณ Signal นะครับอยู่ในตรงนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะเรียนรู้จากคลิป เกี่ยวกับการใช้งาน UnicornDashboard ได้นะโค้ชแจ็คกี้ก็อัปโหลดวิธีการใช้งานนะครับของ UnicornDashboard ไปในช่องของ YouTube แล้วก็ในส่วนของ UnicornPanel เช่นเดียวกันครับ มี indicator ถึง 20 ตัวนะครับ ที่ส่งสัญญาณให้เรานะครับทราบ แนวโน้มหรือทิศทางของราคากราฟในแต่ละคู่ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ให้เรารู้ว่าแนวทางในการที่จะตัดสินใจออกออเดอร์ในฝั่ง ออเดอร์ฝั่งไหนนะครับ จะมีอิทธิพลทำให้เราสามารถที่จะสามารถทำกำไรได้ อันนี้ก็คือในส่วนของ UnicornDashboard แล้วก็ UnicornPanel ครับ ก็สำหรับการวิเคราะห์สถานการณ์ในเช้าวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ สนใจ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามในช่องของโค้ชแจ็คกี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ